สวัสดีครับ สวัสดีกับสมาชิกแฟนเพจ iLife ลับแลนะครับทุกท่าน แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับ หนึ่งร้อย ไลค์นะครับที่เป็นกำลังใจให้ วันนี้นะครับทางแอดมินก็มีของสมนาคุณนะครับ หรือว่าของที่ระลึกสำหรับ หนึ่งร้อย ท่านแรกนะครับ ที่กดไลค์แฟนเพจให้กับเรา แล้วทางแอดมินนะครับก็จะทำการ random ในวันพรุ่งนี้นะครับ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วก็จะประกาศสมาชิกนะครับ ผู้ที่โชคดีหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ ที่รับของที่ระลึกจากแอดมินนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นของที่ระลึกนั่นก็คือแก้ว เมืองลับแลเขตห้ามพูดโกหกนะครับ เป็นของสำนักคุณเล็กๆน้อยๆจากแอดมินนะครับ บางทีอาจจะหนึ่ง ห้าร้อยท่านหรือว่า หนึ่งพัน ท่านนะครับ เราก็จะมีของที่ระลึกนะครับ อาจจะนะครับ อันนี้แค่ หนึ่งร้อย ท่านแรกนะครับ วันพรุ่งนี้ครับ เจอกันครับ